ความหวัง โอเคทุกคน ตัวละครคงกลัวเราติดลิขสิทธิ์เลยฆ่าเราทุกคน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้มาอยู่กับเกม My Hero วันนี้ขอบอกเลยนะ ว่าอัด3คลิปรวด EP 1 EP 2 ที่ทุกคนดูไป วันนี้ก็อัดเหมือนกัน อันนี้ EP 3 แล้วทุกคน บอกเลย My Hero เนี่ยอัดรวดเดียว3คลิปทุกคน บอกเลยขยันจัดๆดีดมากกว่า ผมว่าน่าจะเป็นการดีด อ่ะ รอบนี้ครับ ผมจะมาสู้แบบความยากระดับ 5 แล้วก็เวลา infinite แล้วก็แข่ง1รอบ แล้วก็ 1-1 เหมือนเดิม แล้วก็สู้กับบอทครับ ไปเริ่มกันเลย บอกเลยผมไปฝึกไอตัวนี้มาอย่างยาวนาน แล้วก็หลายรอบมาก <laughs> แล้วก็สู้กับไอตัวนี้ครับ ไปสู้กันเลยทุกคน คู่ต่อสู้อาจจะเหมือนเดิม แต่บอกเลยฝีมือของผมและตัวละครที่ผมเล่นไม่เหมือนเดิม จุบ โอเค ฝีมือของผมเหมือนเดิมทุกคน แต่แค่ตัวละครไม่เหมือนเดิม <laughs> อ่อนหน่อมแนมเหมือนเดิมเลย โอ้โห อัดมา3คลิปจริงเต้าครับ คืออัด3คลิปแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนมันก็อย่างนี้แหละทุกคน คนเรามันไม่ต้องการความพักผ่อนมันต้องการความสนุกสนานว่ะ คนเราไม่ต้องการพักผ่อนต้องการความสนุกสนานมาใช้ท่าไม่ตายเลยครับปุ่ม ไง พอครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอเค น่าจะไม่โดนนะ หรือว่าโดน ขอให้โดนเถอะ โอเค ไม่โดน ตามคาดทุกคน โอเค เราพลาดด้วย ตายไหม โอเค ยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความหวัง โอเคทุกคน ตัวละครคงกลัวเราติดลิขสิทธิ์เลยฆ่าเราทุกคน <laughs> ไม่ใช่หรอก เขากลัวคนดูรำคาญมากกว่า ก็เลยรีบฆ่าเรา เดี๋ยวเอาใหม่เลยทุกคน เราจะไม่ร้องเพลงแล้ว จุ๊บ ไม่ไง โอ้โห อ่ะ รอบนี้โดนแน่นอนทุกคน ปุ๊บ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย ความแม่นยำมันมาจากไหนอ่ะ เริ่มใหม่เลย อ่ะ เมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ทุกคนเรามาเริ่มใหม่กัน จุ๊บ โอ้ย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  โอ้ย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  จุ๊บ รอบนี้โดนขัดหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน โอเค ไม่โดนขัด ถือว่าสวยงาม เออ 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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย มันแม่นยำว่ะเราอ่ะทุกคน โอเค ผมรู้วิธีเล่นแล้วทุกคน เอาใหม่เลยอ่ะทุกคนมาเล่นกันทุกคน เมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มา มา มาดิครับ มาดิครับ โอ้ย ครั้งก็ไม่จำเนาะเราเนี่ย คือเล่นพลาดกี่ครั้งก็ไม่เคยจำ โอเค อ่ะ รอบนี้โดนแน่นอนทุกคน ไม่พลาด นี่ไง โดนไปดิ โดนเต็มๆเลย นี่ รอบนี้ก็โดน เฮ้ย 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 นี่ไง รอบนี้ก็โดนเต็มๆไปดิ รอบนี้ก็โดนเต็มๆไปดิ โอ้ยโอ้ย กดผิดพลาด ผิดพลาดทางเทคนิคครับ ตัวนี้มันค่อนข้างช้านะทุกคน ตัวที่ผมเล่นเนี่ย มันเลยแบบตามพวกไอ้เร็วๆไม่ทัน ดีนะไม่เอาเดกุมา เดกุคงแบบตายตายแน่ๆอ่ะ ตายแน่ไอหวัน ไอหวันตายแน่ โอเค มาดูกันว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับทุกคน ได้คะแนนเท่าไหร่แล้วเราจบเลยทุกคน เพราะเหนื่อยแล้ว <laughs> อัด3คลิปรวด ขอคลิปนี้แบบไม่ต้องยาวมากนะ โอเคได้ A ทุกคน โคตรพอใจ โคตรแบบโคตรพอใจ ถึงแม้ผมจะเคยได้ S แล้วครั้งนี้ได้ A ไม่ค่อยปรับปลื้มสักเท่าไหร่ แต่ก็พอใจแล้วทุกคน คือผมเล่นระดับ5เนี่ยแหละทุกคน แล้วผมได้ S อันนั้นคือซ้อมนะทุกคน ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร หรือว่าจะมาเล่นเกมนี้แบบไหนอีกนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย